รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ รถเก๋งมือสองนะคะเป็นรถเก๋งบ้านๆค่ะ ขับใช้งานได้สบาย เดินทางได้สะดวกด้วยนะคะ ทนทานอะไหล่หาง่ายค่ะ รถ Toyota Vios ปี09 เกียร์ออโต้นะคะ เครื่อง 1.5 ค่ะ ไม่เคยติดแก๊ส พร้อมใช้งานต่อได้เลยนะคะ เอกสารครบพร้อมโอน สีดำดูเข้มดุดันภายในก็มาโทนดำเหมือนกัน กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะคะ คอนโซลไม่แตกไม่ร้าวค่ะ แอร์เย็นนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบปกติ ราคาคันนี้นะคะ 98,000 บาทค่ะ ราคานี้เป็นราคาตัดสดนะคะ เอกสารครบ สนใจนัดดูรถตัวจริงที่บ้านโคกกลาง อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ แต่ก็โทรคุยกันก่อนนะคะ โทรนัดหมายกันล่วงหน้าค่ะ และไปดูตัวจริงด้วยตนเองนะคะ ไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ แอดมินก็เพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ